เมแกน มาร์เคิลคงจะมีข้อกังขามากมายเกี่ยวกับแนวคิดในการกลับอังกฤษ ดังที่กระจกระบุไว้ในวันพุธที่วันที่ 10 เมษายนนี้แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับพระมเหสีของเจ้าชายแฮร์รี่ให้ความมั่นใจในเรื่องนี้ ในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลได้ประกาศความตั้งใจที่จะลาออกจากราชวงศ์ ข่าวที่มีผลกระทบจากระเบิดต่อวินเซอร์และอังกฤษ ตั้งแต่นั้นมาซัสเซกก็อาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนีย ห่างไกลจากสื่อแต่พวกเขาจะกลับไปอังกฤษได้ไหม แม้ว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะเดินทางไปมา 2-3 ครั้ง แต่นี่ไม่ใช่กรณีของภรรยาของเขา ตามที่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุในคอลัมน์กระจกเงาเมื่อวันพุธที่วันที่ 10 เมษายนนี้เมแกน มาร์เคิลจองไว้บางส่วน นอกเหนือจากความกังวลเรื่องความปลอดภัยแล้ว เธอยังกลัวที่จะต้องไปเยี่ยมเยือนด้วยความกังวล เธอเริ่มก่อนกล่าวเสริมว่า เมื่อเธอรู้สึกเหมือนไม่เป็นที่ต้องการ เมื่อเธอยังเป็นสมาชิกราชวงศ์เมแกน มาร์เคิลพูดถึงเธอมากมาย ภรรยาของเจ้าชายแฮร์รี่อยู่บนหน้าแรกของหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์และข่าวลือเกี่ยวกับเธอยังคงเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง แต่เธอจะกลับมาในโอกาสพิเศษได้ไหม ถ้าเจ้าชายแฮร์รี่มาวันที่ 8 พฤษภาคมภรรยาของเขาจะอยู่เคียงข้างเขาไหม มันถึงจุดที่เมแกนไม่ต้องการมาสหราชอาณาจักรพร้อมกับลูกๆของเธอ แหล่งข่าวให้ความมั่นใจก่อนกล่าวเสริมว่า เธอไม่รู้สึกปลอดภัย ตามคำพูดของเขา คำถามหลักคือเจ้าชายแฮร์รี่จะเดินทางคนเดียวหรือจะเสริมการรักษาความปลอดภัย เมแกน มาร์เคิลแทบจะไม่ได้กลับมายังสหราชอาณาจักรเลยนับตั้งแต่เธอจากไป เมแกน มาร์เคิลในสหราชอาณาจักรจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดัชเชสกลับมา การกลับมายังสหราชอาณาจักรของเมแกน มาร์เคิลจะเป็นที่สังเกตได้อย่างมาก ตั้งแต่ปี 2020 แม่ของอาชีและลิลิเบตกลับมาเพียงครั้งเดียวเพื่อร่วมงานศพของอลิซาเบธที่สองเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เธอไม่อยากพลาด เช่นเดียวกับการปรากฏตัวต่อสาธารณะทุกครั้ง เธอเป็นหัวข้อของข่าวลือที่ไม่มีมูลและก่อให้เกิดการพูดคุยมากมาย แต่ในที่สุดเธอก็จะยอมไปกับสามีของเธอได้ไหม ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวเจ้าชายแฮร์รี่บอกเขาว่าไม่อยากทำสิ่งนี้เพียงลำพัง หลังกลับมาหลายครั้งเมื่อเร็วๆนี้เพื่อเคียงข้างพ่อของเขาที่ประกาศว่าเขาป่วยเป็นมะเร็ง ขณะที่เขาคาดว่าจะในอีกไม่กี่สัปดาห์เขาจะอยู่คนเดียวทั้งหมดหรือไม่ ในที่สุดเมแกน มาร์เคิลก็เปลี่ยนใจแล้วเหรอ เมื่อไม่กี่วันก่อนมีการเปิดเผยวันที่เกมอินวิกตุสที่เจ้าชายแฮร์รี่เข้าร่วมด้วย ดังนั้นตามแหล่งข่าวใกล้ชิด ความจริงที่ว่าข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะอาจทำให้เมแกน มาร์เคิลไม่พอใจ เจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาคิดว่าทั้งคู่จะกลับมา แต่เมื่อประกาศวันเสด็จเยือนที่แน่นอน เมแกน มาร์เคิลก็เปลี่ยนใจ เธอกล่าวเมื่อเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยดัชเชสจะยอมมาไหม เพื่อเป็นการเตือนใจว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้ทำงานอยู่ในราชวงศ์อีกต่อไปแล้ว พวกซัสเซกก็ไม่ได้รับประโยชน์จากความปลอดภัยของวินเซอร์ หากต้องการมีบอดี้การ์ดจะต้องจ่ายค่ารักษาความปลอดภัยเองระหว่างทริปนี้ เมแกน มาร์เคิล การขาดความปลอดภัยเป็นข้อแก้ตัวที่ถูกต้องเหรอ นับตั้งแต่พวกเขาแยกทางจากราชวงศ์ซัสเซกยังคงให้สัมภาษณ์และเปิดเผยสิ่งที่ไม่คาดคิดต่อไป ความคิดเห็นที่เห็นได้ชัดเจนมากเนื่องจากพวกเขาอ้างว่าไม่ได้ปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างถูกวิธี ถ้าเจ้าชายแฮร์รี่จะกลับไปยังประเทศต้นทางเพื่อเล่นเกมอินวิกตุสนี่จะเป็นกรณีของภรรยาของเขาด้วยหรือไม่ สำหรับริชาร์ด ฟิตวิลเลียมผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์คำถามด้านความปลอดภัยน่าจะเป็นข้อโต้แย้งในอุดมคติสำหรับเมแกน มาร์เคิลที่จะปฏิเสธที่จะเดินทาง ผมคิดว่าการรักษาความปลอดภัยสามารถใช้เป็นข้ออ้างที่จะไม่มาได้ เขากล่าวเพื่อเป็นการเตือนใจว่า เจ้าชายแฮร์รี่แพ้คดีของเขาต่อกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษและหน่วยงานด้านความปลอดภัยของกระทรวงราเวกเนื่องจากการไม่เป็นความลับอีกต่อไป หากเมแกน มาร์เคิลตัดสินใจเดินทางครั้งนี้เธอคงได้ขึ้นหน้าแรกของแท็บลอยด์เธอพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางของความสนใจอีกครั้งหรือไม่ สำหรับผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์เธอต้องไม่ลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ถ้าเธอมาจะมีการเผยแพร่เชิงลบอย่างมหาศาลเนื่องจากพฤติกรรมของเธอในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ริชาร์ด ฟิตวิลเลียม ผู้ซึ่งเล่าถึงความทรงจำของสามีและการสัมภาษณ์ต่างๆ ช่างเลวร้ายจริงๆ เธอมีข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบที่จะไม่มาเพราะแฮร์รี่สูญเสียบันทึกความปลอดภัยของเขา เขากล่าวสรุป